เลิกกันจริง คู่รักยูทูบเบอร์ เอวา เนท
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่แฟนคลับจับตามองมาตลอดสำหรับเนทกับเอวา ที่เปิดตัวความสัมพันธ์ผ่านคอนเทนต์จนกลายเป็นคู่ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ และเป็นแรงบันดาลใจเรื่องความรักให้คนรุ่นใหม่ หวานกันมาได้ 2 ปี ล่าสุดทั้งคู่ประกาศเลิกรากัน โดยเนทชี้แจงว่า ผมตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับน้องเอวา นี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลย เอวาเป็นคนที่ดี และผมก็ยังคงห่วงใยน้องเสมอ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด ขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคน และขอให้แฟนๆ เราทั้งคู่ยังคงจะ support พวกเราทั้งคู่ต่อไป ผมและเอวาเราจากกันด้วยดี และจะยังคงให้กำลังใจกัน ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่เข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของเราทั้งคู่ด้วยนะครับ ส่วนทางเอวา ก็โพสต์ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ที่มีร่วมกัน แถมยังขอให้แฟนๆ อย่าโยงดราม่าฝ่ายชายในอดีต และยืนยันว่าเนทจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดเสมอ ทั้งคู่พบกันครั้งแรกเมื่อเอวาเริ่มทำ YouTube และติดต่อเนทเพื่อร่วมคอนเทนต์ ความสัมพันธ์เริ่มจากงานจนพัฒนาสู่ความรู้สึกจริงใจ เอวาเคยบอกว่าเนทเป็นผู้ชายคนแรกที่ support ทุกอย่างโดยไม่ต้องร้องขอ และเนทยืนยันว่าเขารักตัวตนของเอวามากกว่าภาพลักษณ์หรือฐานะทางบ้าน ช่วงแรกโซเชียลคอมเมนต์สนั่นว่าทั้งคู่ไม่เหมาะสมกัน แต่ทั้งคู่ก็พิสูจน์ความจริงใจกันมาตลอด 2 ปี ความรักของทั้งคู่เป็นชีวิตวัยรุ่นยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยโมเมนต์หวานตลอด น่ารักจนหลายคนอิจฉา แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ยอมรับว่าความต่างทางวัฒนธรรมการใช้ชีวิตและช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปทำให้ต้องปรับจูนตลอด ประเด็นนี้ทำให้ชาวเผือกอย่างเราๆคิดว่านี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะยังไงแล้วทาง PRvariety ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เดินทางผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดี และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์